จึงได้ผัวอยู่บ่ตอนนี้
เขาปะ อะไรเขาอยากเขาอยากได้ใหม่เขาเอาไหม
เขาจึงได้ไหมเจ้าได้บ่อยากได้ไหมบ่ตอนนี้
<laughs> ได้เลยเพิ่นผู้มัก
เคยมีผู้มักแล้วเนาะ
บ่บ่ใกล้เลย
บ่ใกล้เนาะทุกคนเพราะเพิ่นใส่กระตกไปตกมันไป คือว่ามุนมั่งแต่ไม่กล้าไปทุกคนเลย เอากราบทักทายสบายดีคนยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวลำเงีนเช่นเก่าเช่นเดิมนะทุกคนมื้อนี้เฮาก็สิพาทุกคนมาเลาะชนบทแถวเมืองพระลานไส้คือเก่าก็ถือว่าเฮาก็ คลิปที่หนึ่งเฮาก็พาทุกคนเข้าบ้านนากระปงบัดนี้สิเข้าไปบ้านนาบอ อ่าบ้านนาบอใต้ทุกคนเลยมื้อนี้ก็มากับบ่าวจึกเฮกเลอร์เช่นเก่าเช่นเดิมนะ
อ่ะสบายดีเด้อสบายดี
นี่
เอฟ ซี เบาลำเงิน
เอา
เลาะนาบอบ่มาเนี่ย
นาบอเด้อ
เออ
เลาะหาผู้สาวทุกคนเลย ตอนบ่ายๆเนี่ย
อืม ผู้สาวแล้วถามไม่กินนี่ก็ว่ามีแต่มีผัวแหละเบิ้นก็ยะเจอ
มีผัว
โอ้ย
<laughs> พอแห้งเนาะอะไร
เออนึกว่าผู้สาว อ้ากู
<laughs> เออ
โอ้ผู้สาวงามมันนี่ได้ยอมรับ
งามหลายผู้สาวชนบทเฮา
งามแบบว่างามต่างเนาะ
เอองามธรรมชาติที่เขาอำลำมาเลียวเพิ่งนะเออ
งามธรรมชาติ เออ
<laughs> เอาไปทุกคนตือวันอะไรกับไปรับชมนำกันนะ
เออ ไป
ไปละทางไปอีกอะนาบอเหนือ
ยังจักลักจังเหาะ
ยังบ่ฮอดลักคือประมาณอยู่ห้าสิบ เมตรไป <laughs> ป้โลขึ้นมานี่ก็แมนแมน
โอ พวกมะพร้าวนะบ่ บ่เลย
ปโลขึ้นไปนี่ก็แมนโลดไปบัดนี้คนเลย เอานี่แหละอันนี้ก็คือในบ้านทุกคนในบ้านทางป้องกันเพิ่น
เออโดยโดยเออ ในห้องเนี่ย
ห้องในบ้านอีก
และกองรอนอีกหัวหน้ากองรอ่น
นี เห็นบอกครบหมดทุกคน
ทางหัวหน้ากองร้อนทางห้องในบ้านนี่
เออได้อาหารกินเนาะวันนี้เนาะ
จ้าจ้าจ้า
เออ
โอ้ได้
จ้าจ้า
ใน
ชื่องัว
ชิ้นงัวทุกคน <laughs> โอ้คัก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 
นี่ปกช
โอ
นี่ปก้ช
ปกส
ปกช
นี่
นี่อะไร
ปกช
ทุกคนเลยก็ถือว่าครบคณะ
นี่ก็กองรอนหมดนี่
เออ
กองร้อนนะ
จ้า
เออ
เด้
จ้า
ก็ถือว่าเท่านี่มา
เออ
บ้านนี่ปกชบ้าน
ผ่านเพิ่นไว้ซะ อ่าเฮาสิมาทายบ้านเพิ่นให้ทุกคนได้เห็นไว้ซะเนาะ
โดยโดยโดยจ้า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 
เอามีแต่เป็นนั้นละว่าจ้าเออเอาในบ้านเออเอาเอาเอาอยู่ดีมี
เขามาเข้าใจอ่ะอยู่ดี
อันนี้
แห้งคือกันเอาเอา
เด้อเด้อขอบมขอบใจหลายๆอันนี้ซื้อพูดเท่าได้เนี่ย
ฮาเด้บ่เนี่ย
อ้าว
เออ
ปันกันเชื่อ
ปันกันเยอะ
โอ
อ๋อปั่นกันเอ
้ปันกันกิน
จ้าจ้าจ้า
อ
เนาะ
เออ
เอาเอาเสนอชื่อในบ้านเอาได้ก็ชื่อในใดก็
จันทีจันที
ยันที
จันทีอ่านี่ห้อง
จ้า กองมี
กองมีห้องอ่า
กองมีเอาเพิ่น
อันนี้ชวันนี่
สวรรค์
สวรรค์
กองรอนอันนี้ปกชปิ้ง
อ๋อเอา ปกสปิง
ชาวบ้าน
จ้า
อ่า
โอโยเอาขอบจขอบใจ
อ่า
อ่า
หลายเด้อ
ใจหลาย
อ่า
มีแต่ผ่านเพิ่นนี่ทุกคนเด้อ
ชื่อเลยก็กินรวมเลยก็
เออ
มันเลือเลยก็มือกิน
มันเลือกเลยก็
เรือแล้วก็
มันเลือเอามือเอื้อนเนาะ
ให้ล้านกิน
เมื่อเฮือนเนาะ
เอ
ให้ล้านลูกล้าน
เออ
อ
กิน
อ่านั่นแหละ
แมนแมนแมน
แล้วบ้านเฮา
สังสรรค์กันมวล
เออคักคักคัก
แม่นล่ะ
บ่มีผิดลองต้องเถียง
บ่ได้ แม่นแม่นแม่นบ้านเฮาไปซะ
มีแต่มีการ จำคี
ม่วนซื่นโฮแซวทุกคนเลยแนวนี้ละแถวบ้านเฮาไปซะ
เออเออ เออ อืมเอาแล้ว
เอาเอาเออโดยโดยโดยเอาเอาขอบใจหลายๆเอาสิได้เลาะได้บัดนี้ได้
แนวนั้นเลยเด้อ เออ เออ
อ่าโดยโดยเอาวันนี้ก็สิได้เลาะทุกคนเลาะบ้านนาบ่อเนื้อบ่
เออ
นาบ่อเนื้อเนาะเออ อันนี้แล้วเวียกแล้วงานแล้วบ่
แม่นะ
แล้วแล้วเออลูกบ่เนี่ย
ลูก
เอออันนี้ได้กับลูก
บ่ ลูกไผ่
ลูกไผ่ป้าเจ้าได้ลูกไผ่เนาะ
บ่ ลูกไผ่บ่เท่า
เออลูกไผ่พ่อเฒ่าจะได้ลูกจะคนเจ้า
ไผ่น่ะห้า
อันนี้เฮือนไปเฮือนเจ้าบ่
ห้า
บ่เฮินนี่คน
เออเฮือนลูกไผ่เฮือนลูกไผ่พ่อเฒ่าอ๋อ
เพิ่นเนาะ แล้วมันละเข้าเนาะ
มาได้
แล้วมัด
อ่าเข้าก็แล้วได้จักสอบปีนี่
เอาแล้วสบายอยู่
โอ้ยบ่ได้ลายแล้ว
บ่หลาย
ได้ชิบชาวชอบนี่แหละ
เออก็กุมกินอยู่ดอกเนาะ
อ่า
เออเอาเอา ถือว่าพอได้กินบ้านเฮาหาอยู่หากินเอาได้บ้านเฮานี่
ปูป้าแล้วเนาะ
ป้าไปแล้ว
ปูปลาเขาคักแล้วน่ะตัวอาหารแซ่บแล้วนะ
แซ่บปานใด
<laughs> กิน
ผักแล้วกินป่า
เออกินปลานี่อาหารสุดยอดได้ทุกคนเลย ถือว่าเอ้าแน่นอนละ อันนี้ก็ย่างเลาะต่อ เฮ็ดไปยังอยู่ ต่างรถมีแต่ผู้สาวทุกคนเลยปอโท สัญญาณโทรศัพท์นี่ดีบ่อยู่นี่ ฮะ โอ้โหปอชื่อแนวใดก็ ฮะ บ่
ผู้สาวบ่เนี่ย
ชื่อแนวใด ละอายทุกคนเลย สาวบ้านนาบอนาบอเนื้อบ่เนี่ย นาบอเนื้อ
อ่า
เอ่อแล้วมือเว็บละ โอ้โห
เพิ่นอ้าย
เจอแบบนี้แต่เบิ่นก็ยะเอ้ยแบบนี้
<laughs>
บ่ได้ผัวแล้วทุกคนนะอ้ายบ่นี้เนี่ย
อายเนาะ
เนี่ยตาเราจะถ่ายคลิป
เออ ถ่ายคลิปโอ้ยถ่ายก็ถ่ายแล้วเรากล้วยไม้
ยอมก็มาตา
กะมานนาว
ไม่แล้วจะถ่ายเนาะ
คือเทิมกะมาน <laughs> ลายบ่ด้วย
เอาตาก็มาเลยยาละกู
<laughs> กุ้มแต่ละเลยเกาะไปแว่งอยู่ยังว่ากุ้ม <laughs> เราว่าคอยดำลายแล้วว่า อ่าโก้ทุกคนเลย อุ้ยปิดหน้าปิดตาเอ้าปิดแล้วก็ปิดบ่เนี่ยมาแต่พี่เอกเปาะจะได้ไอ้ยี่ โอ้ย อีดแซม อีดแซมบ่กี้ เออ ติเออลูกสาว เออลูกสาวเนอะเอาน้องให้ทุกคน ชาวชนบทเฮาเอาน้องได้ ถือว่าช่วยเวียกช่วยช่วยงานเออเข้าโรงเรียนบ่นี่ เข้ายังเข้าอยู่บ่
โรงเรียนนะ
อ่า
เขา
เออห้องใดแหละ
ปหนึ่ง
เออปหนึ่งเออส่งเสริมให้เข้าเข้าเด้อ <laughs> ให้เขาเข้าโรงเรียนอย่าปะได้โรงเรียนได้ อ่าเพราะว่าอนาคตของเขาเด้เนี่ยยังบ่ว่างเลยก็เอาเอาน้องช่วยเวียกพ่อแม่เนาะ
วันอาทิตย์วันเสาร์เลยก็เอาเอาน้อง
อ๋อศิษย์สาวเอาน้องเดี๋ยวได้เข้านับจะป้าแล้วหรือบ่ อ่าเด้เข้าก็แล้วแล้วเอาเอาบ่ได้ <laughs> น้องก็นอนอยู่ทนได้ อ่ ยอดเพิ่นก็ใช่แล้วทุกคนแต่ว่าเพิ่นก็เนี่ย เฉียดใหม่อยู่มีแผนเฉียดใหม่อยู่นะ อืม ดังพืชดังไผ่ ก็มีคนอยู่ได้เห็น ตากโดนาง จาบังเอิดกำเน่า เมื่ออยู่ผู้เดียวเนาะเบปัวไปจะละเนี่ย ปอนกระป๋องป้าอยู่ผู้เดียวเนาะ เอ
จะโดย
อจะด้อยจาบังกินข้าวกับหน่อไม้ทุกคนเลยหลานหน่อยเอาเอาเอา ชาดูเด็ดกระบาบเนาะ
พ่อแม่บ่ได้อยู่
เออพ่อแม่ไป เวียกทุกคนเลย ก็แบบนี้หน่อยชาวชนบทเขาเพิ่นสิหากินเขาเองนะ ถือว่ามีหยังเขาก็หากินแบบนี้แหละ ถือว่าก็ความสุขอีกแบบนึงเขาก็บ่ได้เดือดร้อนว่า สิคือว่าโอ้ยวันนั้นเดี๋ยวนี้นะเขาเคยทุกคน มันขึ้นกับการเฮาดำรงชีวิตนะ เด้เหล้าเพิ่นเรานี่เหล้าเขา เหล้าเขานี่แต่ละเฮือนนี่ต้องมีเหล้าใช่ เพราะว่าเพิ่นอาชีพเฮ็ดนาแถวบ้านเฮาเนี่ย อืม อาชีพเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดไปยังอยู่ อยู่ซื่อๆ <laughs> เออแล้วเข้าแล้วน้ำแล้วเนาะ
เลย
สบายรถไถนี่ก็ซื้อใหม่บ่นี่
บ่ได้เลือกไทยเขาได้
ฮะซื้อ รถไถเขามาพากไว้
เออ
เยี่ยว ไม่เอารถไถมาพาก
แม่นี่บ่ ทองใดพี่ช่าง
อ๋อก็ได้ได้รถไถไม่เท่านะ
เออไม่รถไทยไม่เข้าไม่เก่าแล้วลูกเอ้ย
เออเก่าก็ยังโอ้ยยังโอเคอยู่นี่ยังแห้งอยู่พวก <laughs> เออเฮือนกำลังบางใหญ่นะ
อันนี้อันรถลานคนไปหาเงินมา
อันนี้ อันนี้รถล้านบ่เนาะ
เออ
เด้ทุกคนเลยรถไถใหม่ ถือว่าแถวชนบทมันมีรถไถนี่โอ้โอเคแล้วทุกคนเลย
เออ
แก้เขาแก้น้ำแก้พื้นแก้หยังนี่ถือว่าใช้รถไถนี่ได้ มันบ่ค่ารถคนรถไถเนี่ย นี่ไปซีเขาซีน้ำนะ
ลาน
ครบหมด
ลานมันไปหาเงินไม่ได้
โอ้จักอาทิพุ่นเนาะจักอาทินี่แห้งเด้อทุกคนเลย นี่ ถือว่าจักนี่เบิ่งจักแห้ง อาทิ ร้อยห้าสิบห้า ถือว่าอย่างน้ำนี่ซ้ำชีเบิ้ลนะอ่า
วันได้สาไปใช้
ถือว่าเบิ้ล
ไปมอง
เฮ็ดไปยังในแกะในมะขามกิน
อืม
เออป้อนผู้น้อยครับ อืม กินเนาะผู้น้อยก็เออแอมบ่ อืมปอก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 ผัดผาดจะหน่อยเนาะ เคยกินนะ
บ่เลย
เออ เหล้ากระทากินอยู่แล้วเนาะลูกเจ้าครับ แกะมาปุ๊บแล้วกระทาแม่อยู่ <laughs> ได้ลูกจะคนละ
ชอบ
สองคนนะ ผัวไปใช้
เพื่อน
อยู่เฮือนเนาะได้หากินหาอยู่ไปได้ในบ้านเอาเนี่ย
อยู่ ไม่ได้หาไปทางเลย
ซอนป้า เปิดหาไปยัง
อืม
อยู่สบายได้ปะเนี่ย <laughs> เออเอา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 ไปก่อน
หนาวเนาะ หนาว
สบายดีเฮ็ดเพียงอยู่
สบายดี
โจะม่วง อ๋อใส่ม่องจะเยี่ยมไปใส่ม่องอันนี้
โอ้ เยี่ยมใส่หมองอยู่เซ่เนาะ
เอ อตัว เบิ่งม่องนี่ม่องสามบ่ ม่องสามถึกอยู่ในเนาะ
ถึกอยู่บ่ป่านน่ะ
บ่ได้ถึกแล้วถึกกันบ่ได้กินสองสาม
เออ
เออ
ตัวเนี่ย
พอได้กินเนาะใส่ละ
เออโอเคนะ ถือว่าป้านะรับอยู่สามซีดีบ่ได้ทุกคนในถึกนะ
มองนี่สู้เองบ่พ่อเฒ่า
มันชื่อเองแล้ว
ซื้อเอาบ่
เออมองปิ้วบ่นี่มองปิ้วเนาะ
อย่าว่าเฮ็ดอันสู้เอาเองบ่แม่นเนาะซื้อเอาเนาะ
เออโอ้ก็ก็เขาขึ้นเลยอืมเออโอเค ยาวจักเม็ดอันนี้
โอ้
โยตอนหนึ่ง
ตอนหนึ่งเนาะตอนหนึ่งนี่โยพอต่ำกว่าร้อยเมตรกูอยาก ฮอดบ่ฮอดให้ร้อยเมตรเนาะ ความร้อยบ่เซบ่ฮอดบ่ ประมาณห้าสิบเนาะห้าสิบเมตร ไปใส่มอง <laughs> อยู่นำกันจะคนเดือนนี่
แปดคน
แปดคนโอ้หลายเนาะ ทั้งลูกทั้งเต้าจ้ะ <coughs> ได้ลูกไผ่ลูกเคยแล้วบ่
ลูกไผ่กัน บ่มี
บ่ไม่เออไม่มีตัวลูกเคย
ลูกเคยก็เข้าไปเมื่อเฮือนเข้าพู้นแล้ว
เอ อคือเขา
มีแต่เท่านี้นะ
อืมอยู่สองเท่ามาเนี่ยสองเท่าสู่เรือนะยังน้อย
เออยังน้อย
เออเออเออเอาเอาให้มันโชคมัน <laughs> ใส่มองทุกคนเลยเอา เฮ็ดเพียงอยู่ช่วย เฮ็ดเพียงอยู่ <laughs> เออไม่จะเฮ็ดเพียงอันนี้
เฮ็ดอันนั้น
โอ้กันยา
โดย
โอ้นี่ไม่ยังอันนี้ไม่บ้งบ่
แม่บง
ไม่บ้งเนาะเออไปตัดมาแล้วก็ไผ่แล้วเนาะบ่เนี่ย ไผ่มุง เพิ่นสิไผ่เองได้คนเลย หญ้านี่ไปเกี่ยวแล้วบ่ยัง
ยัง
อ๋อ ไม่บ้งทุกคน ถือว่าเย็นได้เฮือนมุงหญ้านี่
เพิ่นเฮ็ดกันยาบ่
เด้ <coughs> เพิ่นก็สิมุงนี่แหละในเฮือนไผ่เพิ่นนี่ นี่ โอ้เจ้าใช้ไผ่ตากแดดเนาะ
เจ้า
เอาไฟฟ้าได้บ่ได้ใช้บ่ กับโอ้ใช้อยู่เนาะแต่ก็มันบ่เพียงพอต่อเฮือนใหญ่
ใหม่ ไปตัดเอาใกล้บ่ใหม่
อ๋อ
ไปตัดใกล้ได้บ่ใหม่
แล้วก็เพิ่นมาใส่ไฟตากแดดเอ้าทุกคนเลยเฮ็ดกินหยังอะไรอยู่เทิง
ตัดแล้วมาเฮ็ดอัน
แถวมาเด้
กินข้าวเอาเลยฉันแซ่บเด้ ถือว่าบ่ายไปก็กินข้าวทุกคนช่วงนี้ <coughs> เอาเอา ถือว่าเพิ่นยังตำข้าวอยู่ได้เฮือนนี่ทุกคน ถือว่าตัวแรกมาเลยตุ้มตั้มตุ้มตั้ม ก็ถือว่าอายุการใช้งานนี่ หลายปีแล้วนะเพิ่นตำนี่จนเป็นก้อนนะเห็นบ่ จนหอดใจใจของไม้ไม่ใช่ใจของไม้มันเป็นก้อนนะ ไม้ใหญ่นี่มันเป็นก้อนอยู่แล้วทุกคนนะ
เขาตำมาได้บ่
แถวนี้ตำไปตำมาแล้วนั้น
เอานี่บ่ตำ
แม่นแม่น เพิ่นสิใส่นี่ตำนะ
บ่ตัวนี้เนาะ
เอา แม่นตัวละซอบตัวนี้เลยตำตัวนี้
ตัวพี่เนาะ ตัวนี้เนาะ
อ่าใส่ตำเข่าสถิตกับตำเข่า ประมาณนั้นเบาจึกนะเจ้าเอาเมียอยู่อีกเติมอีกผู้นึง <laughs> เจ้าจะได้ตำเข่านั่น <laughs> เออเอา เพื่อนนี่เพิ่นก็บ่ได้อยู่ทุกคน เพื่อนเพื่อนล้างน้อยน้อยก็แต่อบอุ่นได้แถวชนบทเฮา ถือว่าเพิ่นก็บ่ได้เดือดร้อนหยังว่าซะ อยู่ตามธรรมชาติ นี่ อันนี้ก็เล่าเข้า เล่าเข้าเพิ่น ผู้ร้ายกับผู้แล้วแล้วก็แล้วนะเวียกงานนะ แล้วก็สินั่งว่าพื้นว่าแฟนเฮือนไก่เฮือนเคียงก็มานั่งที่นำกัน อ่าเป็นแนวนั้นทุกคนนะ
เป็นไก่ นี่ก็เป็นที่ไก่บน
สบายดีสบายดี เออสบายอยู่เนาะ <laughs> เฮ็ดหยังอยู่ อืมตาโดดช่วย <laughs> โอ้ยกินส้มมะขาม
มันยังแบะเนี่ย
โอ้หลายคนเป็นตะคักเลยผม
หักแล้วเนี่ยเนี่ย
แอมเนาะ
À ơi hoàn
เออชุดยอดเอ้ย
อืม
เหาะ
Quay cái lệ đang hầm rồ mình nhau với lệ.
จาเหาะกับ ปลา
Mình nhau với lệ rồ đó.
แอมเนาะ
วินแถวเจ๊นี่เอ้ย
Ừ.
<laughs> ตาโดช่วยกี่
Đang rồ đâu nhá nó.
เออโดไม่ตะกี่
สแงนเนาะอันนี้เนาะ
Pang
สแงนลูก้
โอ เห็ดปอกใส่งัว
โอ้ยามันเชี่ยว
โอ้
คนเป็นงัวโม่
เออนอดันนอ เออได้งัว
ถ่ายไหม ย่านเนาะ
แถวงัวปะเนาะ
ถามซื่อๆ อ่านบ่ได้
<laughs> เด้มะขาม
Nak kepak, nak kepak.
แอมบ่ บ่นั่ง
Bocek yao thì vệ bocek yao.
แอม แอมเนาะ เบิ่งศพแตกอยู่
Vệ bocek yao thì.
<laughs>
Vệ tẹt bocek yao vệ.
เออกลัวเจ๊เยอะ <laughs> เออ
อืม
ขายผม
เจอเยอะ
โอ้ลูกเพิ่นเห็นผมไม่ใช่เขาขายผม
Ừ.
เออเอาเลือกเอาโลด
Nó có mình
เออโอ้ห่มคักเลยเนาะพากันอยู่หลายคนมาเนี่ยพี่ผมกบม่วงทุกคนประทังย่ามมันมากนี่กับในนี่รู้แล้วนี่
บ้านเดียวกันเฮือนน้ำกันเรานี่ฮะ
เฮือนน้ำกันบ่
อืมหมดอันนั้นน่ะอืม
เออ โอ้เฮือนน้ำกันเฮือนหลังเดียวนี่เลยอยู่ในนี่หาได
อืม เออ
พา พูดพายผมโพหนาวหนาวเนี่ย
หมดเข้าไปลิ้นหมดเลย
นี่เฮือนทุกคน นี่โอ้เฮือนเพิ่นนี่แต่ก่อนนี่มุงแป้นนี่เด้
เฮ้ยจับ จับประแดก
บ่บ่มีอุน้ำมีทุกคนเลย ถือว่าเย็นได้ น้ำใช้อุนี่ถือว่าคักนะ ที่เฮือนโอ้
ตะกี้นี่มุ่งไหม
เสาเสาบางใหญ่นี่ทุกคนไป เสานาสามสิบ นาสามสิบเสาแต่เก่าเสาถากเอาแต่เพิ่นสิเจาะเอาแต่สมัยก่อนบ่มีเหล็กตะปูคือทุกมื้อนี่นะ เพิ่นสิเจาะเอาเพิ่นสิซบไม้เข้าไปในรถนี่ ถือว่าอายุบ่ต่ำกว่าเจ็ด เจ็ดสิบปีแปดสิบปีนะเห็นบ่ยังแข็งแรงอยู่ โอ้ พอจะแล้ว
ไปหน้า
ไปหน้าเฮือนจะบ่นี่
บอเฮือนปู
เฮือนปูอ้าตุ ยังทรงเดิมอยู่เนาะแต่สมัยก่อนได้ในเฮือนหลังนี้
ไปหน้าแล้วเนาะ
เฮือนสมัยก่อนสมัยโบราณทุกคนหลังมักใหญ่นะพวก
เฮือนใหญ่
มีแต่เขาห้อยเอาหมดทุกคนเลย เออสมัยแต่ก่อนเสากับเสาแปดเหลี่ยมพวก อันนี้ไอ้เบิ่งทางหลังคนเลย เพื่อนสามห้อง
ไม่ไม่ เมื่อที่แบบบ่ได้ใส่สังกะสีแบบกระเบื้องใดๆนะ
มุ่งไหม้หมด โอ้ พามีเหี้ย อ่ะ พามีเหี้ยนะกี่ตับมาอยู่งานว่าซะ
เพิ่นก็ เอาเพิ่น
ยังคนยังอยู่อยู่ได้เฮือนไฟเนี่ยมุนมาแล้วทุกคน
ถือว่า
พอมาหลายปีแล้ว
เพิ่นได้ย้ายแล้วเฮ็ดแบบนี้
เออ
เป็นเพิ่นเป็น
เฮือนไฟเนี่ยหมดแล้ว
ภูมิปัญญา
แต่เฮือนเฮือนหลังนี้คักนี่เนาะผม ถือว่าเฮือนตัวนี้เลยเฮือน สมัยใหม่แต่ว่างั้นว่าซะเพิ่นเฮ็ดใหม่เห็นบ่เฮ็ดใส่ลูกติ่งเนี่ย ป๊อตหลายห้องนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้อง ทุกคนเอ้ย พวกก็สิเช็คออกเลยเลยนะ ถือว่าก็มีพื้นมีไฟเรียบร้อยได้เฮือนเพิ่นนี่ได้อืม อยู่แคมเซ่อีกทวนนะ นี่ เซ่ก็อยู่ใกล้ๆท่าเด้ อยู่แถวนี้ อืม ก็บางน้ำเต้าพะเนาะตากดอกหำ ตากดอกกี่ งู ขวด
ก็ครัว
กูก็ขวดตาจ้า เอ่อผักเขียดเฮ็ดกินเพราะว่าหำหน่อย <laughs> เออกำนาว กระเบะ และ สบายดี โอ้ ตาโดยเอ้ยะ ตาโด <laughs> เฮ็ดไปยังอยู่
เอานะ
เออเชิง
อะไร
เออ
ก็ต้องตุก
เออหูหนวกเพิ่นเอาหูบ่ได้ยิน
ต้นตุ่งเออหูหนวกทุกคนเลย จะบอกเพิ่นเฉยเฮ็ดกินเขียดนะครับหน่อยเห็นบ่
เออแต่จากครวดเนาะ
ป้าเฮ็ดกินได้เห็นบ่ เออ
คือ
เฮ็ดกินได้บ้างโพนี่เฮ็ดกินเขียดตุ๊บตุ๊บตุ๊บกุบกุบกุบแล้วแค่ไม่นอ
แม่เฒ่าเพิ่นบ่ได้ยินแม่เฒ่าเพิ่นหูบ่ได้ยินหูบ่ค่อยดีทุกคนนะ
แค่ตาจ่าเฮ็ดกินเป็นทุกคนเลย
อ่า
ป้าโต
โอ้น้อยๆฉันนี่ก็เป็นเนาะเฮ็ดกินเนาะ
อ๋อเฮ็ดกินเก่งสิ
สิพักครัวเขียดได้นี่
เอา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 
เอ้าเฮ็ดกินแซ่บๆ
นี่ละมากน้ำเต้าโทษมาน้ำเต้าในเพิ่นสิใส่น้ำ เพิ่นสิเอาโตมันหาวนะมันแก่แล้วแล้วเพิ่นสิเอา ไปใส่น้ำก็ถือไปให้ไปหน้าแล้วว่าซะเข้าป่าเข้าดงนะ เพิ่นสิใส่อยู่นี่มันสิเก็บความเย็นไว้ได้ดนนะ นี่ อ่ะ โอ้ต้นตาลเนี่ย ใหญ่เลยทุกคน ต้นตาลแต่สมัยก่อน โอ้ปัดเกี้ยงเลยเนาะ อนามัยคักในตะลุมตะลาง เอาพ่อยปัดข้างแน่เพิ่น สบายลูกเพิ่นนั่งลิ้นมาซะ เอออันใด อ่าตัว โอ้มาคุงยามนี่เพิ่นตำเลยเลยจนเหียน เจ็ดเพียงอยู่ อยู่อยู่ ดาวโดดช่วย เอิดเชิง บ่มเนี่ยเจ้อ
เออ
เออแล้วหน้าแล้วเนาะเพิ่นตามเพิ่นแล้วหน้านะ แล้วหน้าสบายเนาะ <laughs> เอาเอา เออ อืมเราข่าวเพิ่นทุกคน เพิ่นเอาเครือมัดคักนี่หรอกเพิ่น คือชีเพิ่นใส่ข้าวเต็มแน่นนะ เอาเครือมัดถือว่าเอาไม้มาทาบทุกคนเลย ก็เป็นเหล้าหลายปีแล้วแหละนี่ถือว่าเพิ่นก็ เสริมความแข็งแรงให้มันไปซะ นี่ อ๋อตัว
ผูกแขนเด้เนี่ย
อ๋อ
ผูกแขนนั่นให้มันแข็งแรง
มัดจนมัดตัวนี้เป็นเหล้าเก่า ตัวนี้เหล้าใหม่ตัวนี้
ให้มีเขาลาย
เขาหลาย อ๋อ อ๋อแต่นี่เหือดเพิ่น ตัวหลายแล้วเพิ่นเราไปตักน้ำบนอื่นนะเห็น หาบกระตกพอ ไปบ่ละ เมียเขาทุกคนบ่หาน้ำนะเขาชิไม้กินหมู <laughs> โอ้กระปังพักพอดีเนาะคักดีเนาะ
ตัวบ้านนี่
โอ้ถือว่ามุนมั่งแต่ไม่กล้าไปทุกคนเลย
ระเบิด
ป้า
แม่นบ่
เออแมนแมนแมน ลูก สอนไพ่บ่วะเออมีปีกมีหยังข้างในอีก โอ้ถือว่า
แต่ย้อนเนาะ
ยังดีอยู่ได้ทุกคนเลยพี่ ก็ถือว่าก็บ่ได้ว่าอันนั้นมันแตกแล้วทุกคนเลย อันนี้หัวมันนะเห็นแล้ว ผลทิ่มลงมาแต่ยศนะมันสิแตกครึ่งมันจะมีลูกบอมบี้อยู่ในนะแต่ข่าวสงครามมันเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ถือว่ากระป้างลูกปืนวะจ๊ะ
เหล็กเด้
แมนเป็นย่อม
เป็นยอมเนาะบ่แม่นเหล็ก
อ่าตัวนี้แล้วเวลาผลทิ่มลงแต่ยศแล้วมันสิพาครึ่งเราได้
แตกเบาะเลยลงมา
มันจะเป็นลูกน้อยๆมันจะออกมาควักออกเลยถึงตุ้ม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 ลูกบอมบี้ฮะ
เออ แสดงว่าใหญ่ใหญ่ซื่อๆเนาะ
ใหญ่ชื่อๆตัวนี้เป็นผู้เก็บลูกปืนน้อยฮะ
อื
มันสิใหญ่ประมาณซ้ำมักตุ้มก้า
มพวก โอ้
อ่าประมาณซ้ำกระปั่นนี่แหละ
กระซ้ำกับปั้น
นี่เป็นละซอมันเดดเนี่ย
อืมอืมอืม
ตัวนี้เดดแล้วมันชิง
อย่าไปต้องนะ
ล็อกเลย
แตกแล้วเนาะบ่เป็นหยังเนาะ
เอาแล้วแล้วแตกแล้วแตกแล้ว <laughs> อ้าว ถือวันนี้เราพามาเบาจึก มาเลาะหาผู้สาวไม่ห่างนางใหม่บ่หมานทุกคนเลยเบิ่งนะ
แต่บ่เห็นนะ
บ่เห็นเห็นแต่เมียเขาบ่เป็นตาเรื่องเด้อเป็นอันนี้นะเบาจึก
ประมาณนี้เนาะ
<laughs> เจอไปเจอเมียเขามันโย เว้นรถเทือนรถไถเพิ่นนี่มีแต่แบบนี้นะ แถวนี้สบายเพิ่นแก่ไม้ เมื่อแต่เฮือนแต่อันนั้นแต่ป่าแต่ดงนะเมื่อเฮือนเมื่อซาน ง่าย บ่เฮือนเพิ่นมีแต่หลังใหญ่ๆได้เขตนี้ทุกคนเลย ถือเฮือนใหญ่แล้วคือหลังหลังคาก็ที่ว่าซะ ถือว่าเป็นบ้านที่พัฒนา เล่าเข้าเด้ทุกคนเลยนี่ โอ้เล่าเข้าบ่นี่ เล่าด้อย เล่าด้อยเน่า อ๋อเล่าดอยผู้เฒ่านี่นี่เฮือดเฮือดเพิ่นตัวนี้ อ๋อเล่าเข้าทุกคน
เฮ็ดดีก็บ่ว่าดอกเนาะ
เฮ็ดเหล้าทุกคนเลยสมผู้เฒ่าเหล้าเขาผู้เฒ่าทุกคนเลย
แน่นอน
เพิ่นคือสิอยู่ผู้เดียวนี่คนเลย
จะได้ใส่
เหล้าน้อยๆนึงแต่มีเข้านะ อ้าวอ้าวมาเนี่ยก็สิพาทุกคนลงไปเบิ่งเขื่อนของบ้าน นาบอว่าซะอ่าคือคือเฮาถ่ายและช่วงหนึ่งทุกคนเลยตอนนั้นมันค่ำโพด ก็เลย ภาพเห็นบ่งามว่าซะ วันนี้ก็เลยสิเอาภาพสดๆให้ทุกคนได้เบิ่งนะ บ้านนาบอเหนือว่าซะ นาบอใต้บ่นาบอใต้ดู อ่ามันมีสองนาบอนาบอใต้นาบอเหนือประมาณ <laughs> อันนี้ก็คือชาวบ้านเพิ่นสิความไปพุ่นได้ทุกคนได้ ไปอีกบ้านหนึ่งไปบ้านเราบ่ บ้านนี่แหละทุกคน เพิ่นสิไปทางนี้ นี่ ถือว่าเพิ่นจะไปบ้านเราไปทางนี้ได้ทุกคน ได้เพิ่นซักเครื่อง ตอนแรกๆมันก็ซักเครื่องอาบน้ำแน่ นี่เขื่อน อันนั้นก็คือเขื่อนบ้านเพิ่น โอ้ บรรยากาศงามหลาย เออเพิ่นจะไปอยู่นี่ทุกคนเลย นี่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  ป้างามดิ เสียงน้ำต้นไหลดาดจ้ะ คือว่าธรรมชาติ ก็ว่าธรรมชาติแล้วเพิ่นสร้างปกติมันก็เป็นแก้งอยู่แล้วทุกคนนี่แล้วเพิ่นมาสร้างเขื่อนใส่ ก็คือเพิ่นจะให้ชาวบ้านไปใช้ละ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ชาวบ้านเพิ่น หาอยู่หากินไว้ซะ โอ้ งามแท้ทุกคนนะ ครับชาวบ้านเพิ่นก็ตอนแรงๆมาก็บ่แรงเราต้นบ่ายก็มาอาบน้ำบ่เด้อบ่ บ่เด้อ อ๋ออาบน้ำทุกคน ไปเท่าเพิ่นอาบน้ำโอ้ ตอนแรกๆมาอาบน้ำ ถือว่าสบายนะซักเครื่องซักหยังเพิ่นก็ลงมาพี่โลด นี่ คือว่า ก็มองนี่ครบเย็ดครับเลยทุกคนเลย อืม อืม ซักเครื่องบ่ พ่อเครื่อง อ๋อสบายเนาะ เออมีน้ำทุกคนเลย น้ำไหลแล้วก็ ซักเครื่องในนี้เออ สบายนะอยู่นี่ เออถือว่าน้ำครับ น้ำไหลจากธรรมชาติว่าซะ
แม่น
มาซักตลอดเนาะ
เออ
เอออะไรไว้ มวดลงในนี้รถแล้วก็ดึงขึ้นในนี้ใช้แป๊บจะยังทุกคนเลย
แม่แม่
เออหากินกันเท่านี้บ่หากินอายุกัน
เออแต่เท่านี้นะแค่ละเชง
เออพอได้เนาะ
เออพอได้
เอออะไรครับแหละ <laughs> เห็นบอกทุกคนคนไล่ครับ หยัดเข้าไปโหลดเพราะว่าเพราะว่าอะก็ถือว่าให้ทุกคนเบิ่งประมาณนี้ทุกคนเลย อ่าอันนี้ก็ทางคนที่ไปให้ไปหน้าเพิ่นเพิ่นก็ความลงในนี่นะ เอา ก็ถือว่าวิถีชีวิตบ้านนาบอ อ่า ถือว่าบ้านนาบอใต้ทุกคนเลย ถือว่าประมาณนี้ไปซะ ก็เขาก็จะเดินทางต่อบ่ตัวมาใช้ตักน้ำบ่เย็ดเด้อ เด้องวยบ่ น้ำกิน เอ่อน้ำกินแล้วเนาะนี่เนาะ อ่าตัวไปตักไก่บ่
บ่ไปใกล้
บ่ไก่เนาะทุกคนเพราะเพิ่นใส่กระตุกไปตุกมันไป อืมอืมพอ ตักน้ำกินทุกคนเอาเอาสิพากันไปทางใดเนี่ย อ๋อไปตลาดตลาดในกระปก อ่าก็ใกล้ก็เป็นลักพอได้เนาะ
ไปซื้อเครื่องเนาะ
ไปซื้อเครื่องอ่า
แม่
ตลาดนี่เขาเปิดจังโมงหาจังโมง
โอ้ยมื้ออื่นช็อกโกแลต
เออมื้อนั้นเจ้าอาบน้ำอยู่ในแก้งครับบ่คุณคุณคุณแม่นแล้วเนาะเจ้าเนาะ เออแล้วขอไปถ่ายเอาหั่นอายุจักปีแล้วเพิ่นบ่นี่
ใช่ไหมค่อยมา
จะเออแม่น
อายุสิบห้าปีเลย
สิบห้าปีเออมีผู้บ่าวแล้วบ่สิบห้าปีนี่ยัง
ยังบ่ยังบ่มี
ยังบ่มีอ๋ออะเด้เพิ่น
แม่น แต่เกิดมาบ่เคยเห็นหน้าผัว
บ่เคยเห็นหน้าผู้บ่าวยังมีบ่ล่ะ
บ่นะยังน้อยอยู่
ยังน้อยอยู่
แม่น
<laughs> ยังบ่ยังมีเพิ่นเพิ่นนี่เจ้าเป็นแม่ฮ้างเด้เนาะ หรือว่าได้ผัวอะไร
เป็นไหมคะ
เป็นแม่ฮ้างอ่าอันนี้ก็ลูกเจ้า
สองคน
เอ่อสองคน
อืม
เอ่อ ได้ลูกสองคนนี้ เออยังน้อยอยู่เนาะคิดจึงได้ผัวอยู่บ่ตอนนี้
เขาปะ อะไรเขาอยากเขาอยากได้ใหม่เขาเอาไหม
เขาจึงได้ไหมเจ้าได้บ่อยากได้ไหมบ่ตอนนี้
<laughs> ได้เลยเป็นผู้มัก
เคยมีผู้มักแล้วเนาะ เออถือว่าเป็นสาวแม่ฮ้างว่าซะ ได้ลูกเพิ่นกำลังเป็นตะแพงแล้วไปซื้อเครื่องบ่
คือเครื่อง <laughs>
ซื้อเครื่องอ๋อ เอาไปไปไปซื้อเครื่องบ่นะเอาสิให้เพิ่นขึ้นรถนำไปมันจังไวนะบ่ย่างใกล้ใกล้เติบทุกคนเลย
ไป
อ๋อ เอาเอาเอาเพิ่นไปนากระป้องไปไปนั่งไปขึ้นน้ำอ้ายเพิ่นไปเออคอยสิให้หลานน้อยขึ้นน้ำข่อยไป ไปขึ้นไปขึ้นรถไป
จิเดนะจุย
ถือว่าย่างไปมันก็สิไกลทุกคน เออเอานั่งทางหน้าก็ได้เอาผู้หนึงนั่งทางหน้าหานบอกขึ้นซอเออ เออ เออเอา ไปทุกคนไป ก็ถือว่า เพิ่นสิไปตลาดนากระปกว่าซะ อ่าถือว่าใกล้เติบนะ เอาก็สิอาสาให้ เพิ่นขึ้นรถนำไปซะอ้าวอาครับก็บ่ได้ปลดมาเนี่ย ก็ถือว่า <laughs> เพิ่นเป็นเพิ่นยังบ่ได้ผัวเด้อทุกคนเด้อในลูกสองนี่บ่ได้สนใจอีกก็ ติดต่อหาเฮาได้ว่าซะอ่า เพิ่นยังบ่มีคู่มีเคียงเลย ลูกเพิ่นก็กำลังเป็นตะแพง เอาบ่ได้ <laughs> เฮาก็สิ ปิดกล้องและสิขับรถก่อนทุกคนเพื่อความปลอดภัยนะปะเออ
อืม
ก็พอดีฮอดทุกคนเลยเออผัวไปเฮ็ดงานบ่แต่เก่า
ผัวไปเฮ็ดงาน
อ๋อ
เขาอยากได้รถมันไม่ได้บัดเอาเมีย
ว่าจะ เออว่าจะได้รถมันเนี่ย
เอาเมียใหม่คอยกับปะ
เอ
ไปให้มาเมื่อเฮือน
อเฮ็ดงานก็คือความหวังว่าให้เมียทาอยู่บ้านนะ
เออ เออให้เมียชายอยู่บ้าน
เราอยากได้รถนะอยากไปหาอยากได้รถรถหยังล่ะรถจักรบ่
รถไถไม่มีรถไถไถนามีแต่
รถไถ เออ
รถเข้าไปไถนาหันให้คอยไป
เออ
ก็ว่าเมียอยู่เฮือน
เออบ่แล้วเพิ่นเอาเมียใหม่ซ้ำ
มันแล้วเอาเมียใหม่
แล้วเนาะเฮ็ดแนวใดเอาเปล่าก็ไปชื่อแนวใดก่อ
ปะ หาว่ามีผัวก็ย่าหาอยู่เฮือน
เออชื่อแนวใดก่อ
หามันซื้อกะเลย
แม่น ชื่อกะลี่
โดย
เอ่อกะลี่อยู่บ้านอันนั้นนานาบ่อเนื้อบ่นาบ่อใต้นาบ่อใต้เนาะ
บ้านนะบ่ นะบ่ไตนี่
หัวปะบ่เอ่ย
เฮาไปบางอย่างเนี่ย
เออผัวปะ
เออได้ลูกลูกสองคนนี้
สองคนนี่
อ๋อสิไป เอ้ามีแต่แนวนั้นละ
สู้ๆยังไงกะ
<laughs> สู้ๆเนาะ
เออชีวิตมันอย่าไปท้อ
อืมเอาก็ถือว่าประมาณนั้นทุกคนเลย
ใจ
ชีวิตคู่ก็น่าสงสารผู้ละคนก็ราบรื่นผู้ละคนก็มีอุปสรรคนะ คือสำหรับเพิ่นนี่คือกันนี่แหละสร้างครอบครัวว่าสิได้ดี ก็คือว่าทุกข์ยากแหละอยากได้รถไถความพันนะ แต่ว่าบังเอิญไปเฮ็ดงานแล้วพัด เมียผัวไปเอาเมียใหม่ว่าซะ <laughs> ก็เลยลูกกับเมียก็เลยทาอยู่บ้านก็เลยเป็นฮ้างทุกคนเขาก็ใช้ชีวิตตามลำพัง ถือว่าสามแม่ลูกนะทุกคนเอ้าก็ถือคลิปของเฮาก็ได้เท่านี้ก็จะได้กราบลาพี่ลาน้องพบกันคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอก็ว่าสบายดีเอาบ๊ายบาย